ไม้ หดส่ำนี้มันก็บ่ได้กินดอกพี่น้อง แต่ว่าสงสารเพิ่น มันแห้งคัก บ่ได้คิดว่ามันสิออกหน่อดอก หดซื่อๆ เด้อพี่น้องเด้อ หดไว้นะคะ สงสาร มันแห้งคัก ยังไม่ถึงเมษา มีนาเมษาเลย ความแห้งก็แห้งคักพี่น้องเอ้ย หดไว้ให้เพิ่นซุ่มจักหน่อย พอให้มีต่อลมหายใจเนาะค่ะเนาะ กอไม้ปลูกไว้แล้วก็หดน้ำไว้ บ่ได้ว่าสิได้กินอันหน่อเพิ่นดอกนี่ พุ้นแหละยามฝนพุ้นแหละจั่งสิได้กิน เพราะว่ามันเป็นดินแห้งเหลือเกิน เมื่อดินแห้งมากๆ แล้ว มันจะทำให้แก่น ทำให้บ่งามบ่ใหญ่เนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นยายจะต้อง <coughs> รดน้ำไว้จักหน่อย มีสามกอค่ะ นี่กอ นี่กอหนึ่ง แต่ลำเพิ่นใหญ่คักเลยพี่น้องเอ้ย ลำสูง ลำใหญ่ ไม้กิม ไม้หยังเกาะ <coughs> ไม้หยังเนาะที่มันบ่มีหนาม <coughs> กิมซุงบ่หรือจั่งใดล่ะ อันนี้ก็แต่เสียดาย ข้อยนึกว่ามันสิเกิดหน่อให้ ข้อยก็เลยบ่กินตอนมันออกมา ข้อยก็จ่งไว้ จ่งไว้ผัดบ่ใหญ่ซะ เว้าอยู่คนเดียวกับต้นไม้นี่แหละค่ะ แต่ละมื้อ มันเป็นความสุขที่เราซื้อบ่ได้ด้วยเงินดอกค่ะเนาะ น้อยคนได้สิเกิดมา ตื่นมาสิได้หดน้ำต้นไม้คือเฮา บางคนเพิ่นก็ตื่นมาก็รีบทำงานทำการ อยู่ออฟฟิศ อยู่บริษัทนะคะ รีบกินข้าว รีบไป แต่นี่เรากินข้าวก็ประมาณ 10 โมง นี่แหละค่ะ ยายก็สิปล่อยไว้อย่างนี้ก่อน สามกอค่ะพี่น้อง นี่ขอปล่อยไว้ก่อนเด้อ สิเอาฝุ่นไปใส่พวกนั้นไว้ ปกติเพิ่นก็มีหน่ออยู่เด้ มีหน่อมา แต่ว่ายายบ่ได้มากิน ก็เลยบ่ใหญ่ มันฮาดแล้งนะ พี่น้องเอ้ย อันเขาว่าหน่อไม้นี่นะ ถ้าเกิดว่าเฮาหดน้ำบ่เกินสองสามครั้งเด้ มันจะมีอันหน่อขึ้นมาแบบนั้น แต่เฮาบ่คิดปานนั้นดอก เพราะมันแห้งเหลือเกินพี่น้อง ดินนี่ก็ยายไปขุดมาแต่พุ้นเด้ มาถมไว้นี่ ถ้าบ่ซั้นก็บ่ได้กินเด้ ยายขนหอบมาแต่พุ้น หม่องพ่อบ้านเพิ่นซื้อไว้เพิ่นน่ะ เปิดไว้นะคะเนาะ เปิดไว้ซะก่อน อึ๊บ โอ้ย ยาวแล้วบ่ในคลิปนี้ก็ได้ โอ้ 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 ตายเปียก ข่อยเปียก เออ ไว้คลิปก่อน โอ้ย